พี่น้อง
เข้าไปอีกเข้าไปอีก
เลยเขา โอ้ บานนี่ เหยียบเห็ดนะ เป็นยังไงบานนี่
เข้าไปอีกสอน
สุดยอดสุดยอด เบิ้งเบิ้ง
ว่างเต็มเลย
อย่าเหยียบเด้อ
กูว่าปีหน้าเนี่ยไม่รอดดอกอย่างเงี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย
รวยเหยียบแล้ววะเนี่ย
บอบอ
เข้าไปอีก
เพิ่มอย่าเพิ่มเด้ออย่าเพิ่ม
เข้าไปอีกสอน
ค่อยค่อย ใจเย็นใจเย็นทางตาก่อน
เข้าไปอีกสอนเข้าไปอีก
เปิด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 พี่น้องเอ้ยโถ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  คือหลายแท้
เข้าไปพูดอีกเข้าไปพูดอีก
ว้า พุ่นน่ะแม่นเบิดเลย เปิดพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเปิด
โอ้ งงเว้ยกูกดมาบ่ได้เว้ย
มาทันก่อนคนเรา
เออพี่น้องพุ่นน่ะ
สอนแม่เลยเหมือนน้ำ
แม่นเบิดเลยพุ่นน่ะ ป๊าด พี่น้อง ไปไปไป
เนี่ย
พุ่นน่ะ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 
พี่ลอยมาเป็นมาไทย เดี๋ยวมาก่อน กูด่าเลยมาเลย
ออกครับ
พุ่นน่ะพี่น้อง
เก็บเก็บเออเอายังเอายังมาเป็นกองทัพเว้ยนี่ ไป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  ว่าจุ่ม
ว่าจะเดินมานะเป็นเหยียบเหยียบอยู่
ขาวกู้ขาวกู้
มาแบบ
หลายคักหลายเนี่ยพี่น้องเอ้ยมาพอ ตื่นเต้นแฮงเดี๋ยวพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะกำลังเก็บยุ่มยุ่มยับยุ่มยับยุ่มยับอยู่พุ่นน่ะ
เบิดผู้บ้านเลยบ้านพี่น้อง
เอา นี่พี่น้องเจ้าของ
พี่น้องกันดอก
นี่พี่น้องเจ้าของ
ว่าจุ่มๆหลายนั่นนี่
พุ่นน่ะเอาเก็บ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  เอาบานนี่
ถ้า
เก็บเก็บเก็บ
ถ้าถ้าใครวางใครขยันพวกนี้มาหาตอนเช้าก็ได้
แมนเบิดเลย
เอาได้เว้ยเจ้า
อ๋ออย่าเหยียบเด้อ
มาที่เข้าได้เลย
อย่าเอ๊ะอย่าอย่าอย่าไปเที่ยวพูดเด้อว่าอยู่ตรงไหนเด้อเฟซเขานะอย่าบอก
เอาเก็บเก็บเก็บตังเก็บ
พี่น้อง
เขาไม่ค่อยมาดอก เขาเกรงใจความหมู เป็นขาเขาตัว
ปาดแมนเบิดเลยแพนแพนไปทางไหนแมนเบิดเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น
โอ้วิ่งกันเลยเลยโดดลงแล้วมันจะโดดลง
ทางอีเดียว
บอกลงมานี่จะไปกันเลย
จังไหนจังหลายแท้พุ่นน่ะพุ่นน่ะเก็บพี่น้อง พุ่นน่ะพุ่นน่ะน่าเก็บอยู่พุ่นน่ะ เออจิ้มเอาจิ้มเอาอยู่พุ่น หลายคักหลายเนี่ย
อืม
มีแต่พี่แต่น้องกันละพี่น้องพี่มาพ่อเฮ็ดหมู่ใหญ่คัก พุ่นน่ะพุ่นน่ะผู้พ่ออันนี้นะผู้พ่อเฮ็ด
เยอะเลยครับ
หลายคักหลายเนี่ย
นี่แต่แนวเดียวไอ้ต้อย โอ้ควายยังไม่มาดอกว่าคิดสองหมื่นเบิดเบิดกูมา
อ่อนซ้อนหลายพี่น้อง
เออ เก็บไม่ดีป่ะ
ค่อยเก็บไม่ต้องรีบ ค่อยเก็บมันจะไม่งาม
เป็นสั้นเป็นสั้นเลย
ก็ออกได้หนึ่งเลยหัวก็สอด
เอ้า
เอ้า
มาที่นี่น้ำมันนี่
ว่าตุ้มตุ้ม
ตะกร้าหนึ่ง
เหยียบบ่ได้ว่าตุ้มตุ้ม
ไอ้ต่างบอกว่าสองวันก็ไม่ได้กลัวตะกร้าผ่าแล้วมากู
ไอ้บิดกินเบียร์บ่ได้กูได้วางเบียร์เลยว่ามันไปกูไปบิดว่ะโอ้เป็นไรดีเว้ยเขามาเขาพาไปโอ้
ต่างว่าสองมือกูว่าบอกพ่อจะพ่อมาอีกกูว่าดิเดียว
ว่าจะไม่มาดูสิ
พอปันดอกซากุระเลย
ไอ้เท้าอยู่ใกล้ปลายนี่
เอาเก็บมันเอ๊ะเก็บมองหัน
บอกพี่เชื่อดูพี่ เชื่อดูไอ้ปลายด้วยว่ะ มีมีคนมาสองคนสิ
มีเล่าสองคน
โอ้ย
พี่น้องเอ้ยอ่อนซักอ่อนซ้อนผักอ่อนซ้อนแน่
ซากุระบาท
ปานดอกซากุระ
ซากุระอีสานบ้านนอกเขา
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เออสวรรค์แท้ๆว่ะ
แมนเบิดเลย
หมานอีกแล้ว
เอ๊ะแต่เห็ดอ้อยต่อยพุ่น เก็บอยู่พุ่นน่ะแมนเบิดเลย
แมนเบิดเลยพุ่น เย็นๆเอาเย็น
เดี๋ยวไปถ่ายคลิปก่อน
น้องเอ้ยไม่ได้กินหมูกินเนื้อเขาดอก
ๆเออ ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อไม่ต้องฟ้าวเด้อ เออพุ่นพี่น้องแมนเบิดเลยขาวกู้เลยพุ่น
พี่น้อง มีแต่แนวเดียวอ้อยต่อยเลยพุ่น
พุ่น
โอ้ยตื่นเต้นแห้งพี่น้อง
เจ้าก็มาจากเช้านะนี่
ดังเก็บเลย
คิดว่าคุณมาจากเช้าคนเดียวดิ
เสียงปลาแปลบุญว่ะ
ไม่เคยพบเคยพอหลายปานนี้จะเทือพี่น้องพุ่น
บอกมันขับรถ
พุ่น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 
ว่าจะมาแล้วนี่เนี่ย
เต้นแต่เห็ดอ้อยต่อยพี่น้อง
เอ๊ะแต่ว่าตรงนี้ผมเคยออกเราบอก
กัน
งอขับไป
อุ้ยอลังการขนาดพี่น้องเลย